สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมนำพระนะครับผมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นพระที่ ผมเห็นในในหลายท่านเรียกว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณดีแต่ว่าถูกมองข้ามนะครับ ผมก็จะเป็นพระร่วงหลังรางปืนวัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนื้อทองเหลืองนะครับอันนี้ก็จะมีคราบอยู่นิดหน่อยนะครับ องค์ที่ผมเอามาให้ดูนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ องค์นี้นะครับมีพุทธคุณ ดีมากได้รับการรับรองว่ามีพุทธคุณสูงมากนะครับ แต่ว่า ไม่ได้รับความนิยมมากเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าผมโดยความคิดส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเนื่องจากองค์พระท่านค่อนข้างใหญ่นะครับ ในยุคสมัยนะครับ ยุคสมัยนี้ก็ เห็นคนที่จะ แขวนพระบูชาพระที่มีลักษณะใหญ่อย่างนี้ก็จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าการจัดสร้างของพระร่วงหลังราง หลังรางปืนวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ก็มีพิธียิ่งใหญ่นะครับผมมีการปลุกเสกบนพระธาตุดอยสุเทพ มี พระที่ร่วมปลุกเสกถึงหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับผมมีเกจิดังๆเข้ามาปลุกเสกมากมาย แล้วก็ เป็นพิธีที่มีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เข้ามาเป็นพิธีเป็นประธานในพิธีด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประธานในพิธีก็จะเป็นสมเด็จย่านะครับผมในสมัยในรัชกาลที่เก้าแล้วก็พระนางเจ้าในในรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับก็จะ พิมพ์ทรงก็จะมีสองแบบนะครับผมก็จะมีแบบว่าที่เราเรียกกันว่าเจดีย์จมกับเจดีเจดีย์นูนนะครับเจดีย์จมก็เป็นอย่างที่เห็นในภาพนะครับผมพอดีเจดีย์นูนผมไม่ได้ไม่ได้มีติดมานะครับ เจดีย์จมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือว่าตัวเจดีย์ของพระธาตุดอยสุเทพที่ปั๊มลงไปก็จะจมลงจมลงไปในเนื้อเหรียญนะครับเป็นแบบนี้นะครับด้านข้างเหรียญก็เป็นแบบนี้นะครับ อีกลักษณะหนึ่งที่ที่ชอบดูกันก็คือตรงสะดือนะครับผมก็ ให้เพื่อนๆลองดูไว้สะดือจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็พระพักตร์ของ ของเหรียญนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็ตัว อย่างที่บอกไปนะครับผมอันนี้มีเกจิดังๆเข้ามาปลุกเสกถึงหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับก็หลักๆที่ผมดูใน รายงานที่ที่ระบุมานะครับก็จะมีอย่างเช่นหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยหลวงปู่แหวนนะครับมีหลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอมนะครับแล้วก็เป็นครูบาสายเหนืออย่างครูบาคำแสนนะครับวัดสวนดอกนะครับครูบาชุ่มนะครับวัดวังมุ้ยลำพูนนะครับแล้วก็ยังมีไปถึงทางสายใต้อีกนะครับก็มีอาจารย์นำนะครับวัดดอนศาลานะครับแล้วก็ยังมีคฤหัสถ์อย่างอาจารย์ชุมชัยคีรีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทางด้านพุทธคุณและก็พิธีการปลุกเสกนี่แน่นอนอยู่แล้วว่าพระเครื่อง พระเครื่องชุดนี้นะครับผมว่ามีพุทธคุณแน่นอนนะครับ นะฮะปลุกเสกปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับบนพระธาตุดอยสุเทพนะครับคิดว่าน่าจะมีเหรียญอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับผมที่ไปปลุกเสกณวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับอันนี้ก็ปลุกเสกวันที่เก้าเมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ต้องลองหาเก็บมาบูชากันเพราะว่าทำค่อนข้างมีจำนวนจำนวนมากพอสมควรนะครับ ส่วนกล่องที่เดิมกล่องเดิมเลยผมเคยเห็นเคยเก็บไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้หาไม่เจอก็จะเป็นกล่องพลาสติกพอดี พอดีองค์พระเลยนะครับ ก็ลองหามาเก็บไว้บูชานะครับให้ลูกให้หลานเพราะว่าเป็นพิธีดีแล้วก็เกจิอาจารย์หลายๆท่าน นะครับมาปลุกเสกนะครับ สถานที่ดีเกจิดีแล้วก็พิธีการดีนะครับก็ ถือว่าเป็นพระที่น่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองเอามาเทียบเคียงกันทั้งสองพิมพ์เลยนะครับก็คือพิมพ์เจดีย์จมกับพิมพ์เจดีย์นูนนะครับ ครับผมให้ลองดูใกล้ๆนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับอยากอยากให้ให้เพื่อนๆได้จำจำอ่าจำหน้าจำสะดือนะครับ แล้วก็จำเจดีย์ด้านหลังนะฮะ ยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะมีพระ ใหม่ๆมาก็จะลองเอามาให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูพระกันเรื่อยๆนะครับผมยังไงฝากกดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดติดตามนะครับกดแจ้งเตือนกันไว้ได้นะครับกับเพจเที่ยวพระเที่ยววัดชมพระนะครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ